สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีมังกรเป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับชาวลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวท่านในเดือนธันวาคมนี้ เรียกว่าเดินเสิร์ชนะครับเดินเร็วจากที่ท่านเคยรู้สึกว่าละล้าละลังหมดพลังในการทำงานหรือมีความไม่แน่นอนหรือคิดมากรายละเอียดเยอะนะฮะกลัวกลัวกล้ากล้าเดือนนี้ ท่านโฟล์เลยนะครับ จากตัวท่านเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับมีพละกำลังมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นมีกำลังกายที่แข็งแรงประกอบกับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ในช่วงกลางเดือนก็จะโคจรดีนะครับมีกำลังที่จะ ชักนำท่านเรียกว่าท่านจะได้รับการเชื้อเชิญชักจูงสนับสนุนอุ้มชูหลายๆเรื่องนะครับจากบุคคลที่ดีมีศีลธรรมนะครับหรือคนที่มีความรู้มีสติปัญญามากนะครับเข้ามาช่วยเหลือท่าน ในทางที่ดีขึ้น แต่ ในท่ามกลางที่ท่านมีความพร้อมเนี่ยนะครับมันก็ยังมีความยุ่งยากในเดือนนี้เนื่องจากว่าดาวพระอังคารทำมุมพินทุบาทมากับท่าน ต้องระมัดระวัง <coughs> การแก้ไขปัญหาลูกน้องบริวารรวมกระทั่งถึงบางคนเนี่ยอาจจะแก้ปัญหา ลูกๆคนในครอบครัวนะครับ ที่ อาจจะมี ปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับก็จะกระทบกระเทือนถึงตัวท่านได้นะครับและ มันจึงทำให้งานที่มันจะเกิดขึ้นโดยมรรคผล ฉับพลันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ช้าลง นะครับเพราะมันสัมพันธ์อยู่กับดาวที่มาจากภพอริเข้ามาเนี่ยทำให้เรียกว่าเนื้องานของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ไม่เป็นไปตามคาดเท่าไหร่ ก็จะมีอะไรที่เข้ามาทำให้ท่านต้องแก้ปัญหาเล็กแก้ปัญหาน้อยนะครับเดือนนี้งานไม่ค่อยออกนะครับ งานไม่ค่อยออก ประกอบกับคนที่ทำการค้าหรือประมูลงานหรือจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการช่วงชิงนะครับช่วงชิงในเนื้องานในการขับเคลื่อนในคู่แข่งทางการค้าก็แล้วแต่นะครับรวมกระทั่งถึงคนที่ทำงานประจำก็แล้วแต่แหละ ในการปรับเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายต่างๆเนี่ย มันมีความ เรียกว่าต้องแข่งขันกับเขามีคู่แข่งมีคาร์ดิเนตหลาย หลาย คนหรือว่าหลายขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่นะครับพิสูจน์ท่าน ต้องใช้ เรียกว่า พละกำลังในการพิสูจน์ตัวเองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือบางครั้งเนี่ยการที่ท่าน อาจจะมีข้อขัดแย้งกับบริวารหรือมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านหาวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้ท่านเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเสื่อมเสียเกียรติยศลงไปบ้างนะครับเพราะว่าดาวแห่งเกียรติยศของท่านเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในมุมอับซะแล้ว สำหรับการเงินนะครับต้องระมัดระวังรายจ่ายฉุกเฉินการแก้ปัญหาในบ้านในโครงสร้างใหญ่ๆขององค์กรก็แล้วแต่นะครับมันตั้งแต่เดือน1 ธันวามาเลยต้นเดือนเลยนะครับดาวมฤตยูเนี่ยมันโคจรพรวดเข้ามาเลยนะครับเข้ามากระทบในเรือนการเงินของท่านเรียกว่า มันจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่คาดคิดแหละนะครับแต่การแก้ปัญหานั้นแก้ได้ไหมได้แล้วมันจบนะครับเพราะว่ามันก็ยังครองตำแหน่งอุดมเกณฑ์กันอยู่แต่เรียกว่ามันเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหาทางการเงินต้องระมัดระวังเรื่องบุตรบริวาร และ แก้ปัญหา งานเงินไปพร้อมๆกันนะครับมาดูทางด้านความรักความรักก็ยัง เรียกว่าถ้าท่านมีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ของท่านก็ยังสามารถที่จะเขาเรียกให้กำลังใจหรือช่วยเหลือทางด้านความคิดความอ่านไปในทางที่ ดีนะครับ มากขึ้นส่วน ท่านที่ ยังคบหาดูใจกันอยู่นี่นะครับในเดือนนี้ก็อย่าเพิ่งที่จะออกตัวแรงนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยยังมี มันโคจรความรักเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพวินาศดังนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรซ่อนเร้นบังตาท่านอยู่หรือทำอะไรผีผามไปเนี่ยอาจจะ ไม่เป็นไปตามคาดอาจจะพลิกล็อกไปต่างๆนานาได้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับท่านก็เอาเป็น เข็มทิศนะเป็นทิศทางในการที่จะดำเนินชีวิตในรอบเดือนต่อเดือนนะครับครับแล้วกลับมาพบกันใน เดือนหน้านะครับหรือปีหน้าโชคดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ